I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and
เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้ สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ย้อนดูชาบี้เฮอร์นันเดสทำนายไทยในเวทีเอเชียนคัพแม่นเป๊ะ ย้อนดูคำทำนายของชาบี้เฮอร์นันเดสนะฮะ อดีตมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนฟันธงทีมชาติไทยจะไปเจอใครในศึกเอเชียนคัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้อย่างแม่นยำ หลังจากที่ หลังจากนั้นกองเชียร์ช้างศึกคงอยากให้ไทยผิดแน่ๆ ทีมชาติไทยจะผ่านเข้ารอบไปพบกับทีมชาติจีนในศึกเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ หลังจากขุนพลแดนมังกรแพ้เกาหลีใต้ ศูนย์สอง เมื่อวันพุธที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมาทำให้เป็นอันดับที่สองของกลุ่ม สี่ ก่อนหน้านั้นทัวร์นาเมนต์จะเริ่มขึ้นสถานีโทรทัศน์อัลคาสของกาตาร์ได้เชิญซาบี้เฮอร์นันเดสอดีตกองกลางทีมชาติสเปนและบาร์เซโลนามาวิเคราะห์เส้นทางของแต่ละกลุ่มจนถึงรอบชิงชนะเลิศว่าใครจะได้แชมป์ โดยซาบี้วัย สามสิบแปด ปีนะฮะ ซึ่งเวลานี้ค้าแข้งอยู่กับสโมสรอัลซาดในลีกของกาตาร์ฟันธงว่าทีมชาติไทยจะ เข้าไปเจอกับทีมชาติจีนในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ซึ่งเป็นไปอย่างแม่นยำ อย่างไรก็ตามชาบี้มองว่าทีมชาติไทยจะแพ้จีนก่อนนะฮะ ก่อนที่จีนจะไปแพ้อิหร่านในรอบ แปด ทีมสุดท้าย และอิหร่านไปแพ้ญี่ปุ่นในรอบรองชนะเลิศ ขณะที่รอบชิงชนะเลิศกาตาร์จะเอาชนะญี่ปุ่นคว้าแชมป์ไปครอบครองได้สำเร็จ โอ้โห